ถ้าวีเนียร์หลุดหรือแตกทำไงดี แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง การหลุดอะเกิดได้ยากมากๆเลยครับ แต่ว่าในการแตกเนี่ยเกิดขึ้นได้ ก็อาจจะแบบไปกัดของแข็ง กัดป๊อกไปฟันแท้เรายังแตกได้ อย่างที่เคยเจอคือไปเปิดฝาเบียร์ อันนั้นก็คงไม่รอด มันจะต้องมาพิจารณาเลยครับผมบิ่นเล็กน้อย หรือว่าบิ่นเยอะ ถ้าจริงๆบิ่นเล็กน้อยอ่ะบางครั้งอะครับก็มีการขัดแต่งได้ หรือถ้ามันมีการบิ่นเยอะ เราก็สามารถรื้อทำใหม่ได้หลายซี่ ไม่จำเป็นต้องทำยกแผงหรืออะไร ที่อยากได้คอนเทนต์อยากได้ความรู้แบบไหนจากทางพวกผมอีกสามารถแจ้งเข้ามาได้เหมือนกัน ในตรงส่วนของชิ้นวีเนียร์ถ้ามันไม่สมบูรณ์นะครับ จริงๆมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่บิ่นด้วย ถ้ามันติดกับขอบเหงือกพวกนี้ครับมันก็จะเป็นแหล่งสะสมของพวกคราบจุลินทรีย์ก็จะทำให้เหงือกอักเสบได้ ก็จริงๆก็จะเป็นสิ่งที่บอกคนไข้ทุกคนเลยก็คือหนึ่งเลยเรื่องของการรักษาความสะอาด แล้วก็สองคือการมา check up อย่างที่สามก็คือระมัดระวังในการใช้งานต่างๆ ทาง COSDENT ใช้ก็คือเป็นวัสดุที่เรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆเลยในปัจจุบันก็คืออัปเดตกันมาให้หมดแล้ว แต่ถ้าจะมีอะไรที่ช่วยให้คนไข้ได้พวกฟันยากนะครับผมสำหรับลูกค้าที่น่ารักนะครับของ COSDENT หรือผู้ที่อยากมาเป็นลูกค้าที่น่ารักกับ COSDENT นะครับอยากมีฟันสวยๆอยากมีวีเนียร์สวยๆต้องทำยังไงยังไงบ้างเข้ามาปรึกษากันได้เลย ก็สามารถทักมาสอบถามนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าสวัสดีครับ
โอเคค่ะ